โอ้โหนั่นไง นั่นไง
ทวีเหมา
กินข้าวกันไปถ้าไปกินข้าว ต้อง มาใคร เอาเดียวเหรอ ไม่เอาเมียมาด้วยอ่ะ
น้ำหมงก็มาเอารถตู้ที่มารถตู้มา
พี่เคสวัสดีพี่
พี่ยอดสวัสดีครับ
นี่มันพี่เคเยาวราชนี่หว่า
สวัสดีครับผม
เอาคันไหนมาเนี่ย
นำมาไงกับพี่แจ็ค
โอ้โห
พี่แจ็คพามันนั่งรอตั้งแต่ตอนแรกอะรอที่ปั๊มจนมาเนี่ย
อ๋อ นี่ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ ครับก็เรานั่งรอที่ปั๊มแล้วก็มาเนี่ย
เดี๋ยว
วิ่งมาเลยครับ
นี่วันนี้พี่เคมาด้วยไปวิ่งด้วยไหมเนี่ย พี่ไทยชวนยัง
วันนี้พี่แจ็คมาจะเอาตังค์มามอบให้แก
พี่ไทยชวนยัง โอ้โหนี่ไง
200พี่น้ำตาจะไหล
ยี่โอ้โห200มากไป
น้ำตาจะไหลมากไปด้วย
มากไปมากไปด้วย <laughs> ต้องไม่ระดับพี่เคเยาวราชเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพี่เคจะร่วมสมทบทุนสร้างบ้านสุขสุดท้ายเท่าไหร่เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ
200พี่มีสักร้อยไหม
แล้วจะไปวิ่งด้วยไหม
พี่มีสักร้อยไหม
วิ่งไหวไหมเนี่ยวิ่งไหวหัวเข่าไม่ดีแน่เลยอ่ะ
อะไร สบายนี่ก็ซ้อม
เดี๋ยวดูเนี่ยนี่เดี๋ยวดูนะ
ดูรองเท้าแล้ว
นี่เดี๋ยวดูครับ จะชวนไปวิ่งสักวันหนึ่งกะว่าจังหวัดไหนพี่เคตั้งใจว่าจะไปจังหวัดไหน
ก็จะวิ่งไปถึงอุบลเนี่ย เดี๋ยวรอมอบ
แล้ว
บ้านเงินให้พี่สุดท้ายให้จัดอะไรเนี่ย
โอเค ได้เลยนะ
เพราะเดี๋ยวจะไม่ว่างไง
นี่ไง
แล้วน้ำท่วมอะไรจะ
โอ้โหตอนนี้ก็
เราต้องลงพื้นที่
ยัง
พี่จะไป
ให้ขอให้จบภารกิจนี้ก่อน
อย่างภารกิจนั้นพี่ยอดโทรมาบอกว่าพี่เคคนตก
นั่นแหละไอ้ลูกท่อนั่นแหละ
ท่อที่หลานหลวงซอย6ซอย8ผมวิ่งมาได้เลยรีบอุปกรณ์โอ้โหช่วยได้เยอะ
รีบไปเลย น้องผมมันอยู่หน้างานมันบอกว่ามันเจอพี่เคประสานกันอยู่
อุปกรณ์ลง
มันบอกอยู่ว่า
ผมบอกผมมาจากพี่ยอดนคร45รู้จักไหมเขาบอกโอ้โหยินดีเลย
มัน ผมบอกว่าให้มึงเข้าไปนั่นเลยบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งวางหูกับพี่เคเมื่อกี้นี้
อ๋อคุณกับผมมาอุปกรณ์ลงทองแรงอะไร
<laughs> เอ้า สวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะวันเกิดเขาด้วยนะเนี่ย
โอ้มีนะสวยมากเลย
เกิดวัน นี้ สี่ขวดแล้วเนี่ย4 ขวดแล้วปีนี้4 ขวด นี่มันนี่ก่อนนี่ลุงเคนี่ลุงเคให้ของขวัญวันเกิดเร็วลูก นี่จูเนียร์สวัสดีค่ะสวยๆ <laughs> เอาสีไหนเลือกสีไหน
โอ้มันแดงไปไม่ดีนะเอาสีไหนลูก เขียวสีแดงเอาสีไหนลูก
สี
อ๋อสีเขียวโอเค หลอกเด็ก
ซื้อติมไปซื้อติมดีกว่านะ ไปซื้อติมนี่ใครทำให้จูเนียร์เนี่ย อ๋อมันเป็นผมปลอมใช่ไหม มันเป็นผมปลอมนะ ไปดูพี่บินข้างในนิดนึงนะครับพี่เคข้างในไปกินข้าวไป นี่คุณครูนะครับ ปีที่แล้วเอ้านี่
ไก่บ้านเนี่ยจะบอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นครึ่งตัว ถ้าไปไว้ที่โต๊ะเลยแล้วฉีกกินโอ้โหแล้วจิ้มน้ำจิ้ม จะอร่อยมากนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์นั่งนะครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟเลยครั ไก่บ้าน
โอเคมานี่
ไก่ถูกนะครับคนไก่ไม่แก่นะฮะ
เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ กินข้าวก่อนครับวันนี้
มีขนมจีน มีแตงโม
เดี๋ยวไปดูของนะวันนี้นะที่
ขนม
โอ้โหนี่
ขนมหวานมีลูกชิ้นมีเฉาก๊วยมีมันมีข้าวโพดมีแตงไทย ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับวันนี้พี่พรพิมลมั่นฤทัยนะครับ
นี่อาจารย์เป็นคนพามาใช่ไหมโรงเรียนนี้
โอลิเซียมได้นำข้าวเหนียวถั่วดำนะครับ
อันนี้ก็สั่งโอ้ผมจะตามมาแล้ว
ข้าวเหนียวถั่วดำเอามาให้กับ
จากระนองจำได้ป่ะระนองอ่ะ
ครับ
เราอยู่
ปีแล้วระนองใช่ป่ะนี่
ที่นี่นะครับ
ระนองนะ
เขาได้รถกลับมาบอกว่าปีหน้ามาที่ผมที่นะ
เขาบอกว่าของเมืองกาญใช่ไหม
กับข้าวเรามีปลาด้วยนะมีปลาทอด ปลาตัวเล็กเขาบอกว่าแล้วปลาเผาปลาเผาไม่มีนะมันเป็นปลาแห้ง ไม่จานมันเหลือเยอะพอที่โต๊ะที่โต๊ะ
โอ้โหนี่ของเด็กๆครับทุกคน
ไม่ต้องวาง
สวัสดีนะครับ เฮ้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่ออก ข้าวเหนียว
พร้อมทานกันหรือยัง
พร้อมทานกันหรือยังเด็ก
โต๊ะไหนมาน้อยมา
ๆนี่เขาใส่หน้ากากหน่อย โควิด
แอนน้อง
กำลังระบาด จริงเหรอ
พร้อม
เมื่อวานนี้ดิ ที่ฉลอง
แม่
ลิเวอร์พูลที่นู่นอ่ะ คนเพียบเลยรถแม่งพังแม่งไล่ชน
ส่วนที่
เอาสิ
อันนี้
โอ้ยทุกคนครับ
อันนี้ยังไม่ผ่าน2 โลก ไม่ผ่าน3 โลก
ทุกคนครับนี่
โลกอันนี้ยังไม่มี
ที่บรรยากาศสดที่โรงเรียนบ้านบองตีทุกคนส่งหัวใจมาอยู่ด้วยนะพี่ไทยมาถึงแล้วแต่พี่ไทยไปไหนแล้วเนี่ย พี่ไทยมาถึงแล้วพี่ไทยไปไหน นะ พี่ไทยมาถึงแล้วนะครับทุกคน แต่พี่ไทยไปไหนก็ไม่รู้ ผมให้ดู เนี่ยผมขออนุญาต นี่ไงพี่ไทยอยู่นี่ครับ พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ครับวันนี้น้องทัพทิมใส่เสื้อเหมือนคุณแม่นะครับ สวัสดีนะครับพี่วิทย์สวัสดี มาถึงกันเมื่อไหร่ เมื่อวาน
เฮ้ยปั่นช่วยปั่นน้ำมันหน่อยนะไก่บ้านอร่อยมาก
ทีมนี้เขามาก่อน ได้บรรยากาศของภูเขา
ใครไม่กินจะเสียใจ
ทุกคน
วันนี้ไม่มีหมูนะครับเพราะว่ามี
ข้าวสาร
น้องทัพทิม
นี่เป็นข้าวสารคัดพิเศษ
เราจะไม่มีหมูนะครับ
นะ ต้องบอกว่า
ไป
ปลากระตะป๋อนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณพรพิมลมาเลยไทยนะครับที่เอาถั่วดำมา
ปลาตะป๋อน แล้วก็ผักกาดตะป๋อน
ข้าวเหนียวถั่วดำนะ อร่อยมากนะครับผม
ที่ ต่างจังหวัดนี่ผมชอบที่สุดเลยผ้าห่ม ห่ม
ไปใช่ไหม
แบบนุ่มมากผมก็ได้หนึ่งผืนพี่บินให้หนึ่งผืนเป็นผ้าห่ม
ใครไปยกข้าวเหนียวถั่วดำทิ้งให้หน่อย
นี่เดี๋ยวแสดงว่าจะมีการละเล่นตรงนี้แน่เลยนะต้น
เลย
ซ้อมก่อนมา
ไม่
ที่เหลืออยู่ในรถเดี๋ยวมันจะเสีย
ซ้อมก่อน
พี่เคยปีนบันไดไหม
แอมอยู่ไหน
อันเนี้ยเขาทำไว้
เอามา
สำหรับปีนนี่
แล้วพวกเราไปยืนอยู่ทำไมอ่ะไม่มา
ปีนทาสี
ไม่ใช่เดี๋ยวจะเป็นลำไม้กระทบไง
นั่งอ่ะ หาโต๊ะนี่เนี่ยต้องหาโต๊ะเพราะคนออกมาถึงปุ๊บต้องรู้เลยว่า
ต้น ต้นเข้ามาอะไรกับผมนี่
ชาวบ้านเขาจะรู้ไงว่าคนเหลือกี่คนเนี่ยพวกเรามาเลย เขาจะได้ตั้งโต๊ะให้
ทุกคนส่งหัวใจมานะ
ไหมมาครับ
ทุกคนส่งหัวใจมานะครับอนุโมทนาบุญกันระหว่างไลฟ์อะนะ Happy Birthday to you ขอบคุณนะครับ
ขอจานด้วยนะครับจานเปล่าลงด้วยนะครับ
ระหว่างไลฟ์นะ Happy Birthday to you เลย
ขอบคุณท่านเลยครับใครว่างก็ช่วยเสิร์ฟ
นี่ครับ
ปลอดภัยแน่นอนครับ
นะครับให้ดูตามโต๊ะนะครับ
เนี่ยแล้วโควิดกลับมาระบาดอีกแล้วนะโอ้โห
ก็เนี่ยไปช่วยเดี๋ยวเขามีขอไปตั้งอุโมงค์
ข้าวสวยมีนะครับข้าวสวยมีขนมจีนมีนะครับ
โรงเรียนและวัด ขอให้ไปพ่นยา
ข้าวสวยขนมจีนไก่บ้าน
ขอให้เป็นประโยชน์สาธารณะนะ
ตอนนี้ขอ
ฉีกนะฮะ
ขอให้เป็นประโยชน์สาธารณะนะ
สาธารณะก่อนเราให้เป็นสวนสาธารณะเป็นวัดเป็น
จูเนียร์ไปไหนไม่รู้
ขอให้เป็นประโยชน์สาธารณะนะ
โรงเรียนเด็กเป็นอะไรเรายินดี
โอ้ยเครื่องในใครเป็นเก้าอยากกินนะ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เลขบัญชีพี่บินสาธุนะ
ใครเป็นเก้ากินไม่ได้
น้ำจิ้มไก่ครับ
ทุกคน ไปที่หน้าเพจผมได้ไหม
เอาเดี๋ยวเช็คด้วยว่าข้าวเหนียวตรงไหนยังไม่ได้
ไปที่หน้าเพจผมเพจเทวดาเดินดินตอนนี้เลย
น้ำจิ้มไก่นะครับน้ำจิ้มไก่
ไปที่หน้าเพจ ให้หน่อย
น้ำจิ้มไก่
นี่อันนี้ก็เป็น
ข้าวสวยมีนะครับยกมือ
มานั่งเลย
อ่านหน่อยจ้าอ่านหน่อยจ้าเลข
มาบอกข้าวสวยได้เลย
เนี่ยก็นั่งโต๊ะมีโต๊ะละ
อ่านหน่อย ผมขออนุญาตอ่านอะไรเอ่ยพิมพ์ให้ผมอีกทีหนึ่งครับ
ใช่ครับ
พิมพ์ให้ผมอีกทีหนึ่ง พิมพ์ให้ผมอีกทีครับ อ่านหน่อยจ้าคุณแม่เล็กแม่เล็กพิมพ์ให้ผมอีกทีครับ ครับขอบคุณนะครับ
อย่าทานเลยนะครับเดี๋ยวแมงวันมานะครับรีบเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเสร็จพิธีแล้วเราต้องมอบของให้เด็กนะครับ
ที่มาช่วยเด็กเมืองกาญ ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงเรียนบ้านบองตีเนี่ย
ไปได้เลยครับตรงไหนไม่มี
เดี๋ยวมีสองช่วงนะเมื่อเช้านี้ใครอยู่เมื่อเช้าใครอยู่กับผมบ้างที่วัดมหาธาตุอุ้ยขออภัยครับ เมื่อเช้าใครอยู่กับผมที่วัดมหาธาตุบ้างเมื่อเช้านี้พี่บินใส่บาตรนะครับที่วัดมหาธาตุ
ให้มา 100กว่าปีไม่เคยถูก
เมื่อเช้าทำบุญวัดมหาธาตุ ตอนเที่ยงตอนบ่าย ตอนบ่ายนี่เรา ทำบุญ เราส่งความสุขให้กับเด็กีๆที่โรงเรียน
Self service นะครับ นะม อาจารย์กำลังจะเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
บ้านบ้องตี้บนนะครับ
ดูด้วยนะครับโต๊ะไหนเล็กโต๊ะไหนใหญ่โต๊ะไหนใหญ่
และเดี๋ยวตอนเย็นบรรยากาศ
โต๊ะไหนเล็กแบ่งๆกันทาน
งานเลี้ยงนี่อันนี้ไฮไลท์เลยครับทุกคน ไฮไลท์เลยบรรยากาศงานเลี้ยงผมจะให้ทุกคนได้ ชมบรรยากาศงานเลี้ยงความสนุกสนานนะ วันนี้ต้องบอกว่าก็ ศิลปินเพื่อนๆนะ น้องหมาไปไหนคะน้องหมาฝากไว้กับทีมช่างไฟ ทีมวิ่ง
ไปดูตามโต๊ะไหนไม่มีถ้าโต๊ะไหนเยอะก็วางสองจาน
ที่สีคิ้วครับอยู่ที่สีคิ้ว
โต๊ะไหนมีคนน้อยก็วางจานหนึ่ง
อาจารย์อะไรครับ เอาโต๊ะอีกตัวใช่ไหม งั้นเรานี่ลงก่อน
อันไหนแน่นก็สี่ห้าคนวางอย่างเดียวก็มีแล้วดูดิ
อาจารย์จะเอาโต๊ะอีกตัวหนึ่ง
นี่ไงลบ โต๊ะใหม่เนี่ยวางเลยตรงนี้น่าจะวางสัก3 จาน 4 จานวางมาเลยเนี่ย ตัวกินไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่หัว
มาทั้งคู่เลยครับมาทั้งคู่เลย
เชิญรับประทาน
เอามาเลยนะตรงนี้ 3จาน 4 จาน
มาทั้งพี่บินทั้งพี่เอกพันธ์ครับ
เชิญรับประทานเลยแก่เลยข้าวเหนียวว่าแก่เลยน้ำจิ้มไป ขอน้ำจิ้มตามโต๊ะด้วยครับน้ำจิ้มตามโต๊ะอันนี้น้ำจิ้ม
อยู่ไหนครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน บ้านบ้องตี้บนครับ จังหวัด อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี
อ่ะตอนนี้นะครับก็บรรยากาศเราก็วุ่นวายกันนิดนึงไม่เป็นไรครับอย่างนี้สนุกดี แย่งกันกินนิดนึงแย่งกันกินนิดนึง
สนุกดี
เฮ้ยตัวนี้ก็4 คนเนี่ยทำไม2 จานอ่ะ3 จานอ่ะ อ๋อบอกพี่พุ่งมาโอเค
อ้าว ผมให้ทุกคนอยู่ด้วยตั้งแต่นี่เลยนะนี่
ล้างมือกันก่อนนะใช้กระดาษเปียกล้างมือกันนิดนึง เพราะว่าต้องฉีกไก่ต้องฉีกต้องฉีก ใครมีกระดาษเปียกเอามาหน่อยแล้ว ต้องฉีกหน่อย
น้ำจิ้มมาเลยน้ำจิ้ม
เอากระดาษเปียกมาเช็ดมือก่อนแล้วก็ฉีกไก่กินกัน
น้ องหมาใครที่ถามหาน้องหมานะครับน้องหมาอยู่พี่บินฝากไปที่
ย่าไปกินข้าวก่อน
ขอบคุณครับพี่
อันนี้เผา อะไรเนี่ย
จะมาลำกระทบไม้พี่
เขาเรียกอะไรนะเรียกเผาอะไร สวัสดีจ้ะมาลำอะไร กระทบไม้ เรามาลำกระทบไหลกันไหมล่ะ นี่ปอไหนกันม.2มีใครได้อยู่รอบไหมเนี่ย ทั้งหมดกี่คนเนี่ยลำกระทบไม้ ฮะ25 คน
กราบเท้าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านต้องรีบรับประทานนะครับเพราะว่าจะ
25 คนคนละ 20 เท่าไหร่
ครับ 25 คน
ต้องมอบทุนตรงนี้นะครับต้องใช้สถานที่ตรงนี้ เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับทานได้เลยครับครึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับเพราะว่าเราต้องปรับตรงนี้เป็นที่รับ
นี่ เดี๋ยวเขาจะมาลำ
ทุนการศึกษา
กระทบไม้เดี๋ยวดูว่าใครจะขาบวม
ด้วย
ขาแตกเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเรารอดูพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวเราก็ทานข้าวเรื่องราวพัฒนากระทบไม้
นี่เดี๋ยว
แล้วก็มีการ
ดูจากการซ้อมรู้เลยว่ามีแผลที่ขาไหมดูดิ
วันนี้ก็
<laughs> คนไหนมีแผลที่ขา
เป็นวันที่
อาจารย์คนไหนเป็นคนสอนครับ
มีความสุข
โอ้โหนู่นไงคุณครูคนนี้เป็นคนสอนเอง
อย่าเครียดอย่าซีเรียสอาหารหมด
เดี๋ยวเคยคุณครูเคยสอนคุณครูเคยรำให้ดูไหม เดี๋ยววันนี้หลังจากจบแล้วหนูให้คุณครูรำให้ดู <laughs> และหนูก็เอาไม้รัวเร็วๆเลย
ข้าวสวย
ระดับครูยังไงก็ต้องเร็วกว่าเราใช่ไหม
ผมรู้ว่าตอนนี้ มันน่าจะไกลแล้ว
ระดับครูยังไงก็ต้องเร็วกว่าเราใช่ไหม
บางคนเราไม่รู้เลยว่าจะมา หรือยังไงไม่ได้ลงชื่อยังไงนะฮะ
แล้วได้กินข้าวกันหรือยังลูก กินแล้วกินกับอะไร
เราไม่รู้นะครับ บางที
ต้มจืดผัดกะเพรา ฝนตกไหมครับที่นี่ ตกมีกบไหมครับที่นี่ กบมันร้องยังไงที่นี่ <laughs> มันก็ร้องเหมือนกันใช่ไหม ยุงล่ะครับยุงมีไหม ยุงมันร้องยังไงครับที่นี่ <laughs> ขอบคุณมากนะลูกเดี๋ยวโจ <laughs> น้องๆน่ารักเดี๋ยว
อันนี้จะรับประทานเสร็จก่อนแล้วเล่นหรือว่าจะ เขาทานก่อนแล้วจะเล่นเลย กลัวใครไม่มีใคร